เธอมีของดี พี่ฉันลืมไปลงพี่ ยังรักยังหลงพี่ พะวงหนักหนาพี่ยามหลับยามนอน
ไม่เอาน่าเกลียด
ผวา ฮะ
มันทะลึ่ง
แล้วที่มึงทำกูล่ะ นั่นไข่แป๊ดเนี่ย
เอาไหนว่าให้ดึงไงไม่เอาไม่เอาเป็นพระเอกมาทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้คือทางนี้ต้องเล่น
จริงฮะ
จริงๆเอาใครอยากให้พรชัยทำขอจับปรบมือหน่อยนะพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบอกพี่น้องเด้อชาวบ้านโคกตลาด เดี๋ยวจะว่าพระเอกอะไรมาทำแบบนี้ปกติพระเอกพรชัยนี่เป็นพระเอกที่เรียบร้อยนะครับไม่ค่อยกล้าแสดงออก
เวลาเข้าห้องน้ำเป็นไง
เข้าห้องน้ำยังพับยังขี่นะเจ้าว่า เอาจริงแกเป็นคนเรียบร้อยถ้างั้นก็ถ้าอุจจาตาก็ขออภัยพี่น้องเด้อนะพระเอก
เนาะแม่เนาะเพราะว่า
จ้าจ้า
FC พวกเองเยอะไหม
FC เยอะเดี๋ยวจะว่าพรชัยมาทำอะไร
เกรงใจ
ยังไงต่อ
แล้วเอาโทรศัพท์ลงก่อนเขาอาย ตั้งท่า
มือซ้ายกำแฮนมือขวากำมือย่อขาลงแล้วก็โยกไปเลย
ไอ้ปอทำไมมึงทำคือลิงอยู่ลพบุรีเถอะ
มือซ้ายจับแฮนมือขวาจับใจ แล้วก็ย่อขาลงแล้วก็เด้าดึกดึก
โอ๊ย ทำ เอา
ตั้งท่าเด้อนิดเดียวเด้อ
เอานิดเดียวนิดเดียว
เธอมีของดีพี่ที่ฉันลืมไปลง ยังรักยังหลงพี่เพราะวงหนักหนาพี่ยามหลับยามนอน
โอ๊ย
โอ้
คนหาแก่ตัวให้ว่าพระเอกพรชัยเรียบร้อย หมดเลยทีนี้